มี FC ถามมาบอกว่าถ้าแบบผมกับป๋องกพลไปอยู่กับหลวงพี่เนี่ย จะหายบ้ากามได้ไหม
โอ้อาตมาว่ายากเหมือนกันนะ
ทำไมต้องวิเคราะห์ด้วยล่ะไม่ต้องวิเคราะห์ก็ได้ ลองดูก่อนไหมลองดูก่อน
คือต้องมาลองบวชก่อนอาจจะใช้เวลานานหน่อยก็คือบางคนก็บวชพรรษาเดียวอย่างเงี้ยอย่างนิกกี้เนี่ยอาตมาว่าต้องสัก5ขึ้น
เออหลวงพี่นะผมว่าผมคุยกับหลวงพี่ตรงๆนะผมเกิดมาผมยังไม่เคยบวชเลยมันต้องบวชไหมหลวงพี่
คืออันนี้เอาซีเรียสหรือเอาจริง
เอาจริงๆเพราะว่าผมก็กับธรรมะผมก็เชื่อแบบครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะ
อืม
แต่ผมต้องบวชไหม
จริงๆมันจะบวชไม่บวชถามตัวเองก่อนว่าจะบวชไปเพื่ออะไร
อืม
คืออยู่เป็นฆราวาสยังขนาดนี้
อืม
เข้าไป ถ้าไปเจอแม่ชีจะเป็นยังไงถามตัวเองก่อน
เออเนาะ
อืม
หลวงพี่ถามจริงเคยเจอแม่ชีสวยๆเคยมีเกือบหลุดบ้างไหม